อู้ซอยจุพี่น้อง
ซอยจุ อืมโอ้ตายสมาถ่ายไว้ยังไงวะ
อืม อันนี้คำหวานซิตี้อันนั้นคืออะไรอ่ะแกะข้าววะ
ฮะ แกะข้าว
แกะข้าววะสัน
น้ำซื้อๆหรอนี่
<laughs> น้ำเสือ
มีหยังหรอ น้ำซื้อ
น้ำ
พักหานทางนี้ออก
เกิน
ๆมันกับบุคือแล้วเดี๋ยวมันปินไปทางนี้เดี๋ยวหาย
น้ำเกินนี่ยังก็ น้ำน้ำห่วงเขา
สี่สิบดีกรี
แกะเออ สี่สิบบ่เอาคุยให้เบิ่งนะแม่
เอานิตี้
เบิ่งผักแกะเบิ่งมะถั่ว
เอาไม้เบิร์หา
โอ้ยกลางห่างค่ำแน่
เอาดู
อ่า
บ่ายเลย
เอาจวดจวดไอ้ยังสามสิบกี่พันตับเบิ่งดู
เขาสิฝ่าไปใช้ข้างบน
อ้
ขาตั้งก
เอาบาด
า
ล้องเฮ้ย
แจ่วขมป้า วิธีกิน <laughs> วิธีกินแบบว่าแซ่บ รสชาติของมันต้องหองขนาดนี้เลยบ่
มันต้องซูซ่าซูซ่าได้น้ำเปล่าเนาะน้ำเปล่ามันต้องซูซ่า
น้ำเปล่าบ่ เบิ่งพูนะ สดสดใหม่ๆ
นี่แบบ
เวลาจะตัดคลิปจะก็ได้อันนั้นใส่อันนั้นจะบ่
ฮะ
บะอันนี้ยังก็เขินเหลื่อม
ยังพริกอัดบ่ คลิป
ยังก็ไอ้พ่อ
ไม่เจม ช่วยจูบ่ เออมามาพี่น้องมากินน้ำกัน
มึงมันนอนมันสิไปดีดกีตอกีตาร์
เขาก็บ่คุยให้เบิ่งแหน่คุยให้เบิ่งในตี้
ไพ่
เสือมึงเอ
ล่ะ
ดีเขาจับมาแล้วมันก็ให้
้ย
เบิ่งร้านสาย
โอ้ย มึงมัน